สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิพามา เฮ็ดกับข้าวแลงพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแลงนี่หยังเนี่ยน้อมื้อนี้น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ว่าเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดกับข้าว มื้อนี้เตรียมผักหนึ่งปลาพี่น้อง เตรียมผักหนึ่งปลา มีผักนี่ มึงบวบพาเครื่องหน่วยใหญ่หลาย ผัก กาดดอกคือว่าไอ้หยังก็ของตุ้งที่มีดอก มีไอ้หยังแน่มื้อนี้สินึ่งใส่แบบใด เขามีตะไคร้มาห้องพื้นเนาะพี่น้อง เอาตะไคร้นี่มาห้องหม้อนี่ตะไคร้บ่ทันได้เฮ็ดหยังแล้วนี่ตะไคร้นี่เดี๋ยวสิทุบทุบทุบแล้วก็ใส่ ก้นห้องหม้อหนึ่งตอนนี้เฮากำลัง เตรียม อันนี้อยู่หนึ่งเข่าพี่น้องวันนี้หนึ่งเข่า หนึ่งเข่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งหนึ่งเข่าฮ้อนๆพี่น้อง <coughs> หนึ่งเข่าฮ้อนๆพี่น้อง นี่อายส่วนๆอยู่นี่นี่ หนึ่งเข่า ก็สิสุกกันละหนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียว อันนี้เขาจะเตรียมใส่หวดเด้อครับสิบ่ใส่ซึ่งนะครับ เตรียมใส่หวดสิบ่ใส่ซึ่งดอก เออ เตรียมใส่หวด อันดับแรกเขาก็สิเอาผักที่มันนี่จังน้อยนี่ไปห้องไว้ข้างล่างก่อนพี่น้อง นี่บวบ พาแล้วเรียบร้อยถิ่มลงไปรดเลี้ยงก็ได้สวยงามก็เอาพี่น้องนี่พาเรียบร้อยล่างเรียบร้อยละบวบ เอาห้องล่าง ห้องล่างแล้วเอา ผัก ที่เขาเตรียมไว้นี่พี่น้อง ผักที่เขาเตรียมไว้นี่ งัดมันลงไปรดนี่ มีผักหยังก็ใส่ไปรดนี่พี่น้อง ใส่ไปเลยผักบุ้ง ผักนี่มีใส่ยัดหมกกอกไว้บ่ต้องใส่ นั่นดอกพี่น้องเอาใส่ ใส่นี่เฮาผัก แล้วก็เอาปลามา เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงปลาเฮาแพไว้เรียบร้อยพี่น้องงามงาม เลี้ยงกับทั้งผักนี่ล่ะ ให้น้ำที่เฮาน้ำเกลือในปลานี่ลงไปหาผักหมด มันนัวไปน้ำกัน พี่น้อง มันนัวไปน้ำกัน นี่ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง นี่เขาเลี้ยงแล้วเรียบร้อย ก็สิเห็นว่า จับปลาใส่หวดใส่ซึ่งเรียบร้อยพี่น้อง รอ จักน้อยหนึ่งเขาก็สิตั้ง ไฟตั้งนี่พี่น้อง เดี๋ยวทะเลาะกันอีกตอนต่อไปสิมีหยังแน่เขาสิไปตำพริกตำแจ่ว มื้อนี้เฮาสิเลือกแจ่วแบบ ตำใส่หอมใส่กระเทียมบีบบักนาวบ่สิบ่ได้ตำใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง นี่ บีบบักนาวใส่น้ำปูน้ำปลาไปตามนี้ตามเกิดพี่น้องบ่ใส่อันนี้ก็เอาตามชอบผู้ใดมักส้มก็บีบบักนาวลงใส่ตำแจ่ว แบบก็จังเฮากินกับหอยกับกุ้งทั่วไปนี่ล่ะแต่หากเสียมากินกับผักนึ่งผักลวก ขี้ข้านขัวพริกตำแจ่วปลาแดกพี่น้องนี่ ส่ำนี้ล่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาใส่ข้าวไว้พี่น้องใส่ข้าวไว้ แล้วก็สิไปข้างหม้อนึ่งปลานี่ข้าวสุกแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮา นี่ บ่ได้ใส่ใส่ อิหยังก็ใส่บ่มบ่ได้ใส่ใส่ กระด้งคือเพิ่นดอกพี่น้อง เอาแบบตามมีตามเกิดคือกันล่ะนี่ นี่ใส่มันออกอายมันหมดจังหน่อยพี่น้อง ข้าวเหนียวงามๆขาวๆพี่น้องข้าวเหนียวศรีสะเกษ พี่น้องอืม ขาวสวย ปลาช่อนศรีสะเกษคือกัน พี่น้อง ปลาช่อนปลาช่อนศรีสะเกษเด้ เอามานี่แล้วก็ตำหอมกระเทียมมาแต่ศรีสะเกษแล้วตำใส่แจ่วอยู่นั่นพี่น้อง มาแต่ศรีสะเกษ ใส่แล้วก็เอาใส่ติ๊บบาดนี่พี่น้อง ใส่แล้วก็สิใส่ติ๊บ ติ๊บมันก็เตรียมไว้เรียบร้อย ติ๊บมันก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ติ๊บ เบิ่งฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆนี่พี่น้อง ก็ว่ามันพอหมดอายเนี่ยแหละเฮาก็ ปล่อยมันอายออกมาจักหน่อยนึงพี่น้องเฮาก็ นี่อายให้มันอายฮ้อนๆมันออกจักหน่อยเพราะมันบ่เข้าบ่เยยเนาะพี่น้องให้มันหมดอายจักหน่อยนึงเอาใส่ปั๊บโลดพี่น้อง ปิดไว้บาดนี้ เฮาก็สิเฮ็ดกับข้าวต่อตัวบัดนึงนึ่งปลาบาดนี้พี่น้อง จุดแก๊สขึ้น นะครับ ตั้งหม้อ นึ่งปลานี่พี่น้องเดี๋ยวสุกแล้วเสียวให้เบิ่ง ปิดฝาไปก่อน สำเร็จแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมครับผมประเสริฐพาเที่ยว channel พี่น้องประเสริฐพลังหนัก ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ